สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้มาเที่ยวชมสวนลุงพงษ์นะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมอำเภอบางเลน นี้ต้นพันธุ์ซื้อมาจากที่ผมเอง เจ้าของภูมิใจมาก ผมเองผมก็ภูมิใจมากเลยออกมาสวยงาม ตัวนี้ ดี พี ดี ครับ ตัวนี้เนื้อเยื่อ ดี พี ดี แลบอังกฤษนะครับ อันนี้ไฮยานี่ สีสวยมากเลย ฝากกดติดตามสวนลุงพงษ์ด้วยนะครับ อยู่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เราไปดูอาจวะอีกต้นหนึ่ง สวยมาก เพิ่งจะเริ่มออกเป็นปีแรก โซนนู้นก็สีสวย เดี๋ยวแวะดูนี้ก่อน ตัวนี้อาจวะ ลายมาแล้วลายมาแล้วในความหวานนะ ลายแบบเนี้ยหวานมาก อร่อยมาก สีสวย สีสวยจัด เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งทางโน้น เพื่อนๆอยู่ไม่ไกลแวะมาเที่ยวนะ ดูดิสวยมาก ทางโน้นน่ะ สีก็สวยอ่ะ เดี๋ยวแอบชิม เดี๋ยวเราจะขโมย ขโมยชิมนะ เพื่อนๆ นี่เราจะขโมยชิมสักลูกสิ อาจูวะ นี่สีเป็นไงอืม เดี๋ยวไปดูอันนี้ ความหวานเริ่มมาแล้วครับ ถามว่าติดฝาดไหมก็ยังติดฝาดอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเข้าสี อืม สวยงามเลยครับ เราเห็นสีเหลืองบ่อยนะ ตอนนี้มาดูสีของม่วงๆ เพื่อนๆว่าสวยงามไหม สวยมาก สวยมาก อือหือ นี่ไม่ต้องแต่งเลยนะ เพื่อนๆนะ มีที่ไม่เยอะ ปลูกไว้ประดับบ้าน โหย สุดยอด ทานได้ สวยด้วย เดี๋ยวพาไปดูต้นบาฮีที่ลูกค้าซื้อผมมา ซื้อมาปีกว่าๆออกผลผลิตออกสิบกว่า เยอะมาก วันนี้อยู่ใกล้เขาทำนานะ เขาตีรถขุด มันก็จะเสียงดังนิดนึง เดี๋ยวไปดู ต้นลูกค้าที่นี่ที่ลุงพงษ์สวนลุงพงษ์นี่ซื้อผมมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรตกประมาณยี่สิบกว่าต้นได้ ซื้อมาเป็นล็อตๆนะ เดี๋ยวไปดูนู้นกัน ในวันนี้ผมก็มาส่งต้นพันธุ์นะนู่นรถอยู่นู่นต้นพันธุ์ลงไปแล้ว วันนี้ก็เริ่มเริ่มทำนา บรรยากาศดีครับแดดแดดก็ดีด้วยครับ <laughs> นี่นะครับเพื่อนเพื่อนมีที่ไม่เยอะมีต้นสองต้นเนี่ยปลูกไว้กินเอง ออกปีแรกครับ นี่ออกปีแรกนะยังเยอะเลย นี่ห่อถุงห่อชุนฟง ต้นนี้ก็เอามาจากที่บ้านผมจากสวนผมนะผมก็เป็นคนมาปลูกให้ ผมเป็นคนมาลงเข่งให้เลยเนี่ยลงจาก ลงจากเข่งกับลุงลุงพงษ์เป็นคนช่วยกันสองคน กับลูกชายคนหนึ่ง นี่ก็ออกผลผลิตให้ได้ ชิมแล้วเจ้าของเจ้าของสวนโหดีใจมากว่าต้นนิดเดียว เนี่ยใช่หมดเลยผมมาลงเป็นคนมาลงให้หมดเลย สวยงามมากครับ มาดูนี่ครับนี่บาฮี อันนี้มาจากสวนปรีชา นี่มันจะแน่นไปนิดนึงเนี่ยมันร่วง มันมันมันดันกันร่วงเขาต้องเอาออกมาเงี้ยแต่มันจะทำให้เป็นเกลือเชื้อรา นี่ก็บาฮี ไอตัวนี้ สิบเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้เจ้าของบอกว่าสิบกว่าต้องโยงเลย นี่ก็มาจากที่ผม นี่ ผมมามาปลูกให้ ตอนนั้นลูกค้าไปเอา เอาลูกเก่งไปเอา เชฟโรเลตเป็นเจ็ดที่นั่ง ใส่เข่งเข่งเดียวอะวางข้างท้ายแล้วพับเบาะแล้ว ใบเขาเนี่ยยื่นไปด้านหน้ากระจกคนขับอะได้แค่ต้นเดียวเอามาต้นเดียวลุงแกความสามารถสุดยอดอะเอามาได้อะผมยอมเลยอะไรเลย นับนะกี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ออกปีแรกสิบหกจันพี่น้อง นี่ไม่ได้ขี้เหร่นะ สวยด้วย นี่ โอเค สวัสดีครับผมฝากเพื่อนๆช่วย กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแจ้งเพื่อนๆให้ดู ต้นพันธุ์ถามว่าแพงไหม ทุกวันนี้ต้นพันธุ์ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับพอพอจับต้องได้ที่ผมก็ผมก็ยังให้ผ่อนอยู่เหมือนเดิมใครที่มีตังค์น้อย ก็สามารถผ่อนได้นะครับ ฝากเบอร์ด้วยครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า สวัสดีครับผม